นมัสการ
สรุปเนาะเป่ายิงฉุบมันออกคำตอบมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ออกว่ายังไงหลวงตาว่าไงออกเป่ายิงสุกมา อ่ามันก็ไม่เห็นมือหลวงตามันก็ต้องเอาอย่างเงี้ยอ่าอ่า ออกมาแล้ว
เป่ายิงฉุบมันก็อย่างนี้ใช่ป่ะแต่สมมติเขาจะออกห้ากับกำปั้นใช่ป่ะ
ใช่เจ้าค่ะ ค่ะ
นะ
แต่ตอนนี้มันอย่างนี้มันบ่
ถือไม้เท้าไม้เท้า
อืม
เสร็จแล้วก็
เฟอร์รี่พอตเตอร์พุ่นเด้น่ะมีแสง
อืม
ก็เลยบอกว่า
บ่จ้อย
อืม
ไอ้ที่ตรงเนี้ยมันปริศนาใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าภาษาที่เขาเรียกว่าโอเคนะคะ
ค่ะ
ก็ว่าเรียบร้อย
จ้อยมันมานั่นอยู่
ค่ะ
แต่ก็คือเรียบร้อยไง
จ้อยจะมา
ค่ะ
ก็จบตรงนั้นคือ
ไซบีเรียนมาให้
สองสี่
สาธุค่ะเอา
หก
สองสี่หก
เล่าบ่เดี๋ยวสิชี้บอกอยู่ในทีมพระ
ศูนย์
สองสี่หก
เลขมีสี่ศูนย์สี่ตัว
ค่ะเลขมีสี่ตัว
คุณชอบสี่ตัวตรงเนี้ย
ค่ะ อืมอืม
ตัวหน้าตัวกลาง
เดี๋ยวสินั่งเอา
อืมค่ะ
ตัวหน้ากับตัวท้ายเหมือนกับที่ปู่บอกอะ
ค่ะ
บัตรประชาชนตัวหัวกับตัวกลางตัวท้าย
ค่ะ
เมื่อที่แล้วถูกไหม
ถูกค่ะแปดห้าเต็มเต็มค่ะ
คุณเป็นพยาน
ค่ะ ใช่ มีเหล็ก
ที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ
ปู่ไม่ได้กำหนดถูกป่ะ
ค่ะ มี ดี เอ็น เอ ค่ะ ปู่มี ดี เอ็น เอ
ชี้ไม้เท้าหน่อยสิ
หลักฐาน
สูตรของข่อยต้องใช้นิ้วชี้
ไม้เท้าเพรรี่พอต
<laughs>
ถูกไหม
เตอร์
ให้เขาคิดว่า ปู่คนเขียนเลขไหม
แม่เขาบอกว่าเอาอยู่บอกว่า
ค่ะ
ปู่ฝันไหม
ก็ใบเศร้าเนี่ย
เลขมาจากบัตรประชาชนอันนั้น
ค่ะ ใช่เจ้าค่ะ ใช่ อืม
เดี๋ยวจะหาโปรโมชั่น
เศร้าอีใส่ว่า
ค่ะ
โม
ค่ะ
เตรียม
ค่ะ อันนี้ไม่ได้เตรียมค่ะ
หาไม่เตรียมทำไม
ค่ะ ของจริง
ตั๋วทำไม
เออของแท้
แกล้งทำไมไม่แท้ไม่แท้ ไม่ไปตอบ
ค่ะ
ให้เขาตอบตัวเขาเองว่า มันธุระของข่อยบอ
เก็ดป่า
<laughs> ค่ะปู่
ไม่อยากให้เขา
บ่รักละ
นะแม่เล่นอยู่ไดโนเสาร์ด้วย
ไม่อยากให้ใครทั้งงานปีใหม่แล้ว
เนาะปู่เนาะปีใหม่แล้วไม่ต้องให้
เขียวมัน
ภาษาอีสานคือให้
ใคร ให้อย่างเดียว
ภาษาไทยคือให้
ให้
ผู้เจ้าคือให้
ให้โอ้
มันคนละตัว
โอ้คนละตัวให้
คนไทยคือให้
ให้ไม่
ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ให้ด้วยความ
สา ธุและจริงใจจริงจัง
ค่ะ เมื่อนี้มีอะไรนะสี่ตัวเป่ายิงฉุบสอง
ก็เลขสอง
ค่ะ
เลขสี่
เลขสี่
ค่ะ
เลขหก
ค่ะ
เลข
สาม
ศูนย์
ศูนย์
สามทิ้งไป
สามทิ้งไปไม่ใช่มันจะมาเหรอสามทิ้งไป
ไม่รู้ปริศนาแล้วแต่เจ้าแค่เป็นคนบอกทิ้งเองเนาะ
เอาไม่ ค่ะใช่มันยังไม่ได้ว่าทิ้งเลยเลย
คำพูดคนคนที่ดูคลิป
ปู่ไหมได้ยิน อ๋อ
ของปู่ต้องมีสติและปัญญา
ค่ะ
งวดที่แล้วเราไป
อืม
นี่ล่ะล่ามาพร้อมได้จ้อย
วงที่ละ อันนั้นไม่รู้แต่ไป
ค่ะ
ลาล่าสิมานี่
กระบาด
อืม
ก็ไม่รู้แต่ปริศนาอยู่ตรงนั้น
บ่ฮู้เจ้าภาพบอกเจ้าภาพเพิ่นบอก
อ๋อค่ะ
ยายเพิ่นมาถวายเงิน
อย่างโยมคนนั้นน่ะ
อืมอืม
เขาก็ตีของเขา
จำบ่ได้
ค่ะ
ไปเขาก็ได้สองงวด
บ่ได้ใส่ใจบ่ได้จำบ่ได้บ่ได้ไปยุ่ง
<laughs>
ก็เลยบอกว่า
วุ่นวายนำลาล่าละเลย
ค่ะ
ปู่พูดอะเป็นปริศนาเพราะเราเป็นพระเราจะพูด
ค่ะ
ลาล่าเขาเป็นเจ้าภาพไม่ใช่รอย
อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น
อืม
เขาก็ติเป็นอะไรเรื่องธรรมดาแต่ตอนเนี้ย
อืม ค่ะ
ดูให้เป็นจับให้ได้
อืม
มันก็ได้เฮสำคัญคือช่วยกันภาวนา
ค่ะ
ขอให้สิ่งตรงนั้น
ค่ะ
ขอที่เรามาขอที่นี่
อืม
ขอที่นู่น
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่ด่านเม็ก
ค่ะ
ณเวลานี้ใครขอได้
ค่ะ สาธุ ขอให้ประสบความสำเร็จ เอฟ ซี คนที่ใจดีๆอยู่ดูอยู่นี่ก็
ไม่รู้ไม่รู้แล้ว
เนาะ
ขอให้คนที่ขอมาเมื่อได้
อ้าว
ขออยู่ที่บ้านแล้วบอกว่าขอให้ปู่ด่านเมก
ค่ะ
คอยต่อยอดไปแล้วเด้อฝากผู้นั้นไปแล้วเด้อสุดท้ายแล้วปีใหม่ ต้องขอพรเอาเอง
ค่ะ
ทำส่วนทำคนละส่วน
อ๋อ ค่ะ
ทำของพระคือพระทำงาน
ค่ะ
ทำของคุณโยมคือทออำทำแต่ทำของพระคือธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
สะอาด
ค่ะ
สดใส
ค่ะ
สรุปคือโปร่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
โปร่งใส
ค่ะ โปร่งใส
สำนึกแก้ว
ค่ะ
ใส
ค่ะ
ใส
อืม
ใส พ่วงรวย
ค่ะ สาธุ
ไปถ้าตรงนี้ไม่ออกแสง
อ๋อรวย
จบเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ให้
ปี ปีใหม่
เป็นนางเจก เขาว่าปู่เป็นอลิฟอเตอร์เหรอ
นะ ค่ะ <laughs> เอาเสกให้เสกให้พรพารวยรวยด้วยนะปู่
ฮะ ก็ให้ไปแล้วไง
สาธุ
ก็ตอนนี้บอกให้คุณโยมพารวย
ค่ะ
พาเขารวยพาเขาทำบุญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวัด
สาธุ
อันนี้คือคำพูดหลวงปู่เด้แล้วทำไมปู่ต้องให้สมเด็จ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากมาพูดนะมันเหนื่อยปู่ก็ขออะไร
ค่ะ
ขอความรู้สึกดีๆขอให้ทุกคนเปลี่ยนไปปีใหม่
ค่ะ
เปลี่ยนที่เป็นเลขบวก
ค่ะ
ไอ้ส่วนลบฝังทิ้งไปเถอะ
ค่ะ
เอาสิ่งดีๆเข้าสมองดีกว่าไหม
ค่ะ
ขอร้อง
ค่ะ
สิ่งดีๆเข้าสมองสิ่งไม่ดีเอาเข้าไปทำไมมันเป็นของเสีย
ค่ะ ค่ะ
จบนะ
ค่ะ
แต่เขารับไม่เป็น
จ้ะ
เขาจะเอาแต่ของเสีย
อืม
เขาถามว่าของดีของเสีย
ค่ะ
คุณมาขอเพราะคุณก็ขอรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
และผู้ข่าเป็นพระ ทุกคนมีกิเลส
อืม
อยากได้โชคไหม
ค่ะ
ไม่ต้องถาม
ค่ะ
ถ้าถามคุณพร นั่งเฉยๆแล้วรถเบนซ์มา มาถึงแล้วคุณจะไม่เอาเหรอ
เอา
แล้วเขาลงมาก้าวแรกเขาทำทองหล่นคุณไม่เอาเหรอคนโลภมันต้องมี
เอา
ต้องหยิบไว้ก่อนถูกไหม
ค่ะหยิบไว้ก่อนแหละของใครก็หยิบไว้ก่อน
ค่อยคืนทีหลัง
แต่ว่าจะคืนหรือไม่คืน
ค่อย ค่อยคืนทีหลัง หรือไม่ก็ไม่ไม่มีเจ้าของแล้วก็เอา
อีกอย่างหนึ่ง ก็ไม่แล้วมันก็มีอุบายใช่ไหม
ค่ะ
คุณทำหล่นแล้วก็หยิบปุ๊บ
ค่ะ
ของผู้ขาถูกวะ
ค่ะ
เมสซี่เพิ่นห้องจะขึ้น
จริงบ่
สอง
สอง
นี่แหละกิเลสของมนุษย์
ง่ายขึ้นง่ายง่ายเลยติ
ค่ะ อืม
คือท่านก็บอกว่า โลภคืออะไร หลงคืออะไร
ค่ะ
ชอบคืออะไร ให้คืออะไร
อืม
ไม่ตอบ
ค่ะ
ต้องไปศึกษาเอา
ค่ะ
โลกใบนี้ปากบอกว่าชอบ
ค่ะ
ใจมันบอกว่าเกลียด
ค่ะ
มีกับให้
ค่ะ
ปู่ถึงถามว่า ปู่ให้ปู่มีความสุข
ค่ะ
ใครจะติปู่ปู่ไม่สน
ค่ะ
นั่นคือกติกาของปู่
ค่ะ
เพราะบั้นปลายของชีวิตปู่อยาก
ค่ะ
มีความสุข แต่ทุกข์มันก็มี
ค่ะ
แต่การให้แล้วใจเรามันบอกว่ามีอ่ะ
ค่ะ
โยมพร
ค่ะ
ใจเรามันบอกว่ามีแต่บางทีตังค์ในกระเป๋ามีแค่สองบาท
ค่ะ
แต่เจ้าคิดดูเลย
ค่ะ
ข่อยมาเนี่ยมีเงินสองบาท
ค่ะ ค่ะแต่มี F
เหรียญบาท
ค่ะ มี เอฟ ซี พูดอยู่แต่ถ้าของถ้าของยังไม่ถึงเนี่ยพรไม่กล้าพูดเพราะว่า
จริงไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
มีบาง
ไม่พูดไม่พูด
อ่าค่ะไม่พูดดีกว่าใช่
อันนั้นอยู่ในใจ ข่อยรู้ทุกวินาทีแต่ข่อยตอบด้วยความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปปล้นในเงินในกระเป๋าใคร
ค่ะ
แต่ข่อยบอกว่าข่อยไม่มี
ค่ะ
ข่อยเขาบอกไม่มีข่อยทำงานด้วยใจไปด้วยศรัทธา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามครูบาอาจารย์ท่านบอกไปหาเอาข้างหน้า
ค่ะอืม
อันนั้นคือท่านสอนลึกๆว่าการทำงาน
ค่ะ อืม
ทำด้วยใจไปด้วยกันไม่ได้ไปหาตังค์
ค่ะ ค่ะ
ไปให้เขาคือความรู้สึก
ค่ะ
เสร็จแล้วมันจะแปลเป็นอาสาอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
จริงไหมจริง
ค่ะ
ตอบเลยว่าจริงขอลองเองกับตัวออกมามีบาทกับเงินสองบาท
ค่ะ
แล้วก็ปากเบา
ค่ะ
ครูบาอาจารย์บอกนี่แหละคือการเจิมลิ้นกระเวก
ค่ะ
ไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์เจิมแต่ใช้ครูพระหลักจำ
ค่ะ ครูพักลักจำ
เหมือนคุณโยม
ค่ะ
ไปตอบตัวเองว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาถือโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไหม
ค่ะอืม
ปู่ไม่ถามเพราะเจ้าจะรู้
ค่ะ
ตั้งแต่มาถือโทรศัพท์ถ่ายคนนั้นถ่ายคนนี้แล้วมาเขียนว่าเป็นนักข่าวแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
พอสัญชาตญาณในมีตัวหนังสือนักข่าว
ค่ะ
จิตอาสามันเกิด
ค่ะโอ้อืม
ไม่ถามว่าเจ้าเหนื่อยไหม
อืม
ไม่ถามว่าเจ้าเหนื่อยไหม
ค่ะ
ไม่ถามแม่ครัวเหนื่อยไหม
ค่ะ
มันไร้สาระ
ค่ะนี่แหละค่ะน้องปู่เนาะเนี่ยก็นอนอย่างเงี้ยนอนกลางดินกินกลางหญ้านี่แหละค่ะ
ก็บอกไงว่า นี่แหละแค่มีตัวหนังสือแค่ตัวเดียวนั่นนักข่าว
อืม
มันก็รักษาฐานนักข่าว
ค่ะ
แล้วก็ต้องส่งข่าวเหมือนนก
ค่ะ ค่ะ
เหมือนบุรุษไปรษณีย์
ค่ะ
ถามว่า ทุกอย่างอย่างที่เจ้าว่าล้อหมุน
ค่ะ
มาวัดล้อก็ต้องหมุน
ค่ะ น้ำมันก็ต้อง
ล้อเจ้าหมุนทุกคนที่เดินมาวัดมันก็เป็นที่วัดใจ
ค่ะ
พอบางคนบอก มาวัดไม่อยากมาเลย ไม่มีตังค์ไม่ได้อยู่เนี่ยถูกต้องการทำบุญ
ค่ะ
ในโลกวันนี้แต่จริงๆแล้วอะนะมาล้างถ้วยล้างชามก็เป็นบุญ
ค่ะ สาธุค่ะ
แต่ถ้ามีเงินนั่นเป็นการต่อทรัพย์
ค่ะ
ทรัพย์คือปัญญา
ค่ะ
ต่อบาทหนึ่งก็ได้เลยเพิ่นไม่ได้ว่าจะเอาตังค์ทั้งหมดหรอก
ค่ะ ปู่ใช่ค่ะ ปู่สาธุเจ้าค่ะ
คนแปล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 ว่าต้องจก
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องจกเจ้มาล้างถ้วยกวาดตาด
ค่ะ อือนี่ง่ายๆเนาะปู่เนาะบุญบุญทำได้แบบง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องว่าไม่มีตังค์หรอก
คนเราไปตั้งโจทย์
ค่ะ
คือหน้า
ค่ะอ๋อ
หน้า
ค่ะ
ตา
ค่ะ
หน้าตาอวดอ้าง
ค่ะ ค่ะ
หัวโขน
ค่ะ หัวโขน ไม่ต้องใส่หัวโขน มา
ไม่ใช่มันมันใส่
ใส่เหรอ
แต่ใส่มาแต่แล้วเราก็ปรุงแต่งถอดออก
ค่ะ
ปล่อยวาง
ค่ะ
อย่างที่คนอีสานเขาว่าให้ถอดผ้าถุง
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
มันเป็นเป็นเป็นคำผวนของคนอีสาน
ค่ะ
ให้ถอดเขี้ยวเล็บ
ค่ะ
แล้วเข้าวัดแล้วเข้ามา ปรุงแต่งตัวเองว่าปล่อยวางลดละนั่นคือคำพูดแต่ต้องใช้เป็น
ค่ะก่อนจะก่อนจะฉันข้าว
อันนี้
ย้ำอีกทีเป่ายิงฉุบยังไงมั่งนะ
อืม สอง สี่
จ้า
หก
ค่ะ
ศูนย์
สาธุเจ้าค่ะ
ไม่อยากพูดเป็น